แผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี เปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขางานช่างซ่อมบำรุงอุตสาหกรรมรับม.3 หรือเทียบเท่า หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขางานเทคโนโลยีวิศวกรรมซ่อมบำรุงอุตสาหกรรม มี2ระบบคือระบบปกติปวสสายตรงรับปวชทุกสาขา ช่างยกเว้นช่างก่อสร้าง ระบบปกติปวสม.6 รับสมัครม.6 ปวชต่างสาขาหรือเทียบเท่า ระบบทวิภาคีโดยเรียน1ปีและฝึกงาน1ปี ซึ่งมีค่าตอบแทนรับสมัครเฉพาะปวชทุกสาขายกเว้นช่างก่อสร้าง สามารถติดต่อสอบถามผ่านเพจของทางแผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สมัครเข้าศึกษาต่อได้ที่เว็บไซต์ lbtechadmission.ac.th ซึ่งจะมีขั้นตอนสมัครไว้เรียบร้อย ทางแผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรมยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกคนครับ สวัสดี